บตอก สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกกอกนะคะ มา มากกอกนะคะ แล้วก็มาแวะตลาดใบพัด โอ้ ตลาดนี้ยายขายหอย เราแวะซื้อผลไม้นะคะ พอดีมีงานรำตอนเย็น โอ้เห็ดละโงก ป้าแมงแคงอันนี้นะพวกนะ จ้าสวัสดีค่ะ
จ้า ว่ายังไงคะ
เงาะโลเท่าเลยค่ะ
อันนี้สี่สิบค่ะ อันนี้สามโลร้อยหนึ่ง อันนี้สามโลครึ่งร้อยหนึ่ง
เอาโลละเอาโลเท่าเลยเอาโลละสี่สิบ
โรงเรียนนะคะไม่ใช่สีทองรับรอง
โรงเรียนบอก
โรงเรียนทั้งหมดเลยค่ะ
โลละสี่สิบเอา เอาสี่โลค่ะ อ่ะแล้วก็เอาเอาเอามาเนี่ยค่อยละเอาอันนี้ตื้ม ปุ๊เอาอันนี้พร้อม
ถ้าคอยเราเลือกเจ้าละถือไว้กองเจ้านะ
มา
เอา
มัน
ไปเข้าไป
ถุงใหญ่ใช่บ่เนี่ย อันนี้โลเท่าไหร่คะอันนี้น่ะ
ห้าสิบจ้า
อ๋อ
ก็มีเด้อ ยายคิดหนึ่งเลือกทาง
จ้าจ้าอันนี้เอานี่ละจ้า
มันเหลืออยู่บ่อยู่ค่ะ
อ่ะเอาเลย
เอาค่ะ
อันนี้โลเท่าไหร่คะ
ห้าสิบ
โป๊ะมาอันนี้เอาอัน เอาถุงมาเอาเชิญ
คุณนะคะ ง่ายบ่นี่
คุณย่าเอาหกโลไหมยายจะลด
จ้าจ้าเอา
โลเท่าไหร่
ห้าสิบ
ผักชีดาวบ่ อ่ะ ขอถุงอีกนะคะ สาลี่
พี่ดาเลือกเลยยายมัน
มีค่อยงามแต่เอาอันนี้เอาอันนี้เอาสาลี่ลูกเป็นลูกบ่คะอันนี้นะลูก ยี่สิบห้าบาท
เอาเลยกินให้ยี่สิบบาท
เอาเลย เอาเลยเลยเอา
เอาหาหน่อยก็เนาะ
เออ
หาหน่อยร้อย
อืม
นี่ค่ะ สีดำ
มาสิดามัน
ผู้เอาแอปเปิล
กำลังว่าอยู่เนี่ยหาวันหยุดว่าจะไปไหว้ปู่
อ่ะ
บ่จ้า
นี่ค่ะ
ค่ะ ไปไหว้ปู่
ไป เดี๋ยวมาเอาด้วยค่ะ
จ้ะ
ลูกจะกินอะไร
อันนี้ก็มาหาซื้อ กับข้าวให้บ่าวมืด โอ้ยนั่นเดี๋ยวข้าวจีนี่เด้ เดี๋ยวเอาข้าวจีปิ้งไก่เดี๋ยวเอาข้าวจีก่อน
บาทจ้า เอาสามอัน คนละอัน สามคน
สามคนมันอิ่มอยู่บ่คนที่ขับรถนะ
ข้าวเหนียวเด้ อิ่มบ่อิ่มกับอิ่มเพราะว่าเมื่อ
เพลอนะโกยบ่ โกยเพลอวะโกยเพลออันนั้น
เราย่างไปทางคุณ กล้วยปิ้งสามสิบจ้า สามสิบบาท
โอ้ พี่น้อง
สต็อปไปก่อน
เอาเรื่องให้มัน เอาไก่หรือเอาอะไร เอาเลย
นั่งเบิ่งก่อนปะ
นี่เด้นี่เด้นี่ กับข้าวกับข้าวมัน
เจ้าได้กินเลยค่ะ
เอาอันนี้บ่
ข้าวกล่อง
เออเอาอันนี้ก็ได้
ข้าวมันไก่ กินข้าวกล่องเหรอเจ้าเอาบ่
เออ
เจ้าเอายัง เจ้าจะเอาข้าวมันไก่บ่
นี่ข้าวหมูนี่ข้าวหมู
หึ มันก็ต้องสวยแล้วคนจะได้น่ากินไงคะ
อันนี้บอกอันนี้ข้าวมันไก่บ่คนละสัน
นี่ไงข้าวไก่ทอด
เอออันนี้ละเอานี่ละ
เจ้าเด้
เออเอานี่ละกินนี่ละอ่ะ แล้วก็มืดก็เอานี่ละน้ำเดียวนี่ละเนาะ จ้า
ไปเลย
อ้าว
มีแบงค์ย่อยบอก
เออไม่ได้ได้แต่นั้นละ ได้แต่พันดิ
ข่าวคนละขวด
ถ้าไม่ซื้อ ก็เลยว่า
ไปจะซื้อทางนอกก็ได้ย่างไป
บอ
ไม่สูงเลย
โอ้ยมันอันนี้เนาะมันมี
มันล้า
มันลามเนาะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าว
ซื้อน้ำมันอยู่หรอ
เออ
เจ้ากินอย่างลำไย
น้ำ โอ้ยไม่เป็นน้ำอะไรนะไข่มุกกันนะเพนเลยว่า
น้ำชาเหรอ
เออ
ไปซื้อน้ำโค้ก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำมัน สิมาซื้อน้ำเดียวพี่เอาน้ำโค้กบอกมาซื้อน้ำเดียวพี่ เอาเฮอบักมืดเนี่ยเด้อมาเราเฮอบักมืดเนี่ยเด้อนั่นน่ะ เฮอบักมืดพร้อมเด้อแล้วยังมาเอาเงินอยู่พี่ แม่ค้า แม่ค้าขายนี่เด้อจ้ะ น้ำค่ะ ลงห้องมืดแล้วบอก
มันไม่เอา
ไม่เอาบอก
มันมีน้ำเปล่า
แก้วเลย
เปล่า ซื้ออะนะไส้กรอกอีสาน
เออ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ